ครับ สวัสดีครับ พี่ ไพศาลนะครับ ก็ ไล่อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับผม ก็ อันไหนไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบก็ ผมมาตอบเป็นคลิปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ค่อยๆคำไหนที่ สวยงามสะดุด ตาผมจำได้แม่นผมก็จะเอาขอยืมมาใช้นะครับ ขอยืมพี่มาใช้ ครับพี่ประยูนด้วยพี่ จิรายุทธด้วยนะครับผมขอบคุณมาก ทำงานเหนื่อยก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย กันด้วยนะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับที่อาจจะ เข้ามาฟังนะครับ หกทุ่ม 49นะครับ เป็นวันที่18แล้วนะครับ คลิปก่อน คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ก็ อาจจะ คิดเยอะหน่อยนะครับคิดเยอะหน่อยก็ ไม่เป็นไรครับเอาไว้ดูตอน สักปี2ปีก็มาย้อนดูก็ ดูซิว่าจะทำได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ พยายามจะไม่ให้กระทบกระเทือนกับ กระทบกระเทือนกับจิต ของท่านอื่นนะครับผม น่าจะตู้เสีย <laughs> ผมไปกดมาเมื่อกี้ รสชาติ original โคคาโคล่าอร่อยซ่าสดชื่น ตู้เสียแล้ว ไม่เย็นนะครับเอามาใส่น้ำแข็งก็ เหมือนรสชาติมันเปลี่ยนเหมือนมันแบบ เหมือนมันเย็นแล้ว ตู้มันเสียแล้วมันน็อกแล้วความซ่าความหวานมันเปลี่ยน ไม่เป็นไร13 บาท หรือว่าลิ้นชาก็ไม่รู้ ก็ทำงานก็ขอให้การงานราบรื่นนะครับขอให้ ดูแลสุขภาพ ทุกท่านนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับซื้อหวยก็ขอให้ถูกนะครับผม ผมก็อยู่ อีก5 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยว น่าจะตี 2ก็น่าจะ หมดฤทธิ์กาแฟนะครับวันนี้ กาแฟ เพื่อนแฟนเขาเอามาให้นะครับกาแฟเนสกาแฟแรงอยู่ กินซองเดียวอยู่เลย พูด แต่ก็ตอนนี้ก็เริ่ม น่าจะหมดฤทธิ์แล้วเพราะว่าวันนี้นอน นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะทดลองนอนนะครับทดลองนอนแล้วก็สังเกต เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็ดู ขันธ์ห้านะครับเขา จะ ที่เราจะเรียกว่าดับนั่นแหละแต่ผมจะเรียกว่านอน แล้วก็ตอนตื่นมานะครับจะลองดูว่ามันจะ ดีต่อสุขภาพหรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะดีกับสุขภาพ ครับ นอนได้ กลางคืนได้นอนสัก2 ชั่วโมง ไปที่ห้องไปส่งแฟน มาทำงานแล้วก็ส่งลูกไปทำงาน ได้นอน 4-5 ชั่วโมงก็ พอได้เพราะว่างานมันไม่ได้คิดมาก มันไม่ได้ใช้ กำลังมากนะครับใช้แต่ความ อดทนอยู่กับ ที่นะครับไม่ได้ เดินทางมากนะครับมันอาจจะไม่ตื่นเต้น เท่าไหร่นะครับอยู่ไปแบบ วันต่อวันวันต่อวันไปนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์มี สละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับทุกคอมเมนต์ผมอ่านแล้วผมก็ มี ความสุขนะครับสบายหรือว่า เบิกบานนะครับเบิกบานมาก ไม่ ได้หวังอะไรมากครับเท่านี้ก็ ดีใจสุดๆแล้วนะครับ ก็ ดูจากคอมเมนต์ก็น่าจะ เป็น นักปราชญ์แล้วก็เป็นผู้มี ภูมิจิต ภูมิธรรมแล้วก็ภูมิ เมตตา สูงนะครับแต่ละท่าน ผมถือว่า2 ปีที่ทำมาผมก็ เรียกว่า ชื่นใจครับชื่นใจแล้ว ได้แค่นี้ไปตลอด10 ปีก็ ถือว่ามีเพื่อนคุยนะครับ ถือว่ามีเพื่อนคุยไปแบบนี้10 ปีก็พอใจแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านอื่นเห็น นะครับนาที2นาทีก็ถือว่า มันเป็น เชื้อนะครับเป็นเชื้อ ในการเดินทาง เป็นเชื้อเพลิงในการเดินทาง สักวันหนึ่งก็ต้องได้เจอกันนะครับไม่ตอนนี้ก็เป็นอนาคตข้างหน้านะครับ เพราะอีก8 ปีข้างหน้าเราก็ต้องทำให้มัน พอดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงนะครับ เป็นเสียง ก็เนื้อหานะครับแล้วก็ประโยชน์ที่ ท่านผู้ชมนะครับช่อง สูตร ธรรมะอีกฝั่ง สัจจะอริยะสัจจะ ธรรมะอีกฝั่ง เดี๋ยว <laughs> คิดยังไม่ออก <laughs> ต้องให้พี่ไพศาลแต่งให้ได้แหละ ในงานคลิปนี้รบกวนพี่ไพศาลกับพี่ ประยูรแล้วก็พี่ จิรายุทธนะครับตั้งชื่อช่องให้หน่อยเอาใหม่ เอาแบบว่าให้มันมีคำว่าสูตรแล้วก็ให้มันมีคำว่า สัจจะ อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้น ไม่รู้จะรบกวนมากไปหรือเปล่า ถ้าช่องอยู่ไปถึง ปี 2708ไหม2578ก็คือครบทำครบ10 ปีนะครับ ถ้าอยู่ไปถึงตรงโน้น จะไม่ลืมบุญคุณเลยตั้งชื่อช่องให้ครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ ให้มัน จนกว่าจะดี จนกว่าเราจะหมด มุกหมด สติปัญญาเราเอาให้มันดีที่สุด เราปลูกมะม่วงปลูกทุเรียน ปลูกมะม่วงดีกว่าไหม มันทุเรียนเผื่อมันหล่นใส่หัวคนนี่มัน จะเจ็บอยู่นะ ปลูกมะม่วง สุกแล้วก็ จะได้ให้คน มาช่วยกัน เก็บไปกินนะครับ ก็คลิปนี้ก็ พูดคุยกับ เจาะจง3ท่านนี้แหละนะครับที่ มีสติปัญญามากที่สุดนะครับ ที่มาฟังผมได้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่า มาฟังผมได้ยังไงนะครับ ถึงจะไม่ได้มาทุกคลิปผมก็โอ้ แต่พี่ไพศาลเนี่ยผมว่าทุกคลิปนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกใจมากเหมือนกันนะครับ เริ่มเงียบแล้วพนักงาน กินข้าวแล้วเที่ยง จะเป็นตอนเช้าตอนนี้ก็เปรียบเสมือนตอนเที่ยง เขาก็จะพักอยู่ประมาณถึง ตีหนึ่งครึ่งหรือประมาณนี้แหละ ไม่มั่นใจตอนกลางคืนเขาพักยังไงก็ไม่รู้ ทีนี้ก็จะเงียบแล้วทีนี้ตีสองอะไรตาม พนักงานเขาก็จะมีที่นอนของเขา เปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันทำงานเบรกกินข้าวอะไร เหมือนพนักงานเฝ้ายามนั่นแหละตอนนี้ไม่ใช่ยามเฝ้าพนักงานนะเพราะว่า หลับเขาก็เดิน เดินไปเดินมาตรง ติดประตูนี่เดินไปเดินมา โรงอาหารอยู่ทางนี้ โรงอาหารทางนี้ โรงงานอยู่ตรงนี้ บางทีเขาก็ช่วยมาปลุก บางทีมันจะมีบริษัทหนึ่งเขามาส่งงาน ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เขาส่งตัวอย่างงานมาให้ ทางบริษัท ที่เขาก็มาปลุกเอาเนี่ยข้างๆ ข้างรั้วจะใกล้ๆกัน ยามส่งงานก็สะดุ้งตื่น ครับ ก็วันนี้ น่าจะหลับกันหมดแล้วเนาะยกเว้นคน ใครที่ทำงานกลางคืนเหมือนกันกับผมก็ สู้ๆนะครับผม ความ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง อันนี้กาแฟเน็ตกาแฟไม่แรงเท่าไหร่ ไม่ค่อย ทราบไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่ พูดแบบเหมือนกับจะหลับนะครับ แต่ก็พอดี ตีหนึ่งกว่าๆตีสองก็ เริ่มนั่ง หลับ แล้วก็มันก็จะมีที่ เหยียดขาได้อยู่ก็เหมือนกึ่งหลับกึ่ง นั่งกึ่งนอนนะส่วนมากแต่ผมเกือบจะหลับเกือบเป็นท่านอนเพราะว่า เห็นไปเกือบจะหัวจะนั่นแหละ ตอนนี้ก็ไม่ จากที่เสียเวลามาทั้งชีวิตนะครับ52 ปีนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะนอนทุกครั้งที่นอนผมก็จะ ฝึกนะครับฝึกรู้ เวทนาสัญญาสังขารมันดับยังไงขันธ์ห้ามันดับยังไงแบบดับชั่วคราวนะ ที่ผมชอบเรียกว่านิโรธ เรียกนิโรธมันก็เกินไปมันก็ไม่มีใครเขา เข้าใจกับเราได้เนาะ แต่มั่นใจพี่สามคน มั่นใจ มากๆนะครับทั้งสามคนว่า เข้าใจผมอยู่นะครับว่าผมกำลังสื่อสารเรื่องอะไรนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านอื่นบ้างนะครับท่านอื่นบ้างจะได้ ถ้าฟังกันมาตลอดก็จะได้ สบายนะครับ เบิกเนตรมาก็ สบายนะครับ อยู่ในความสบายไม่ว่าหลับหรือตื่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอ ไว้แค่นี้มันยาวก็ เห็นใจเหมือนกันนะครับรีฟังเอานะครับผม ครับขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ จากธรรมะ อริยสัจจะอีกฝั่งนี่ใครจะได้แล้ว เป็นสูตรของธรรมะอีกฝั่งครับผม